อ๋อตัวใดตัวใด ตัวใด อะไรอะไร อะไร อะไรตัวใดตัวใดตัวใด 693ตัวใด ฮะ ฮะ โอ้ย391ถือทั้งล่างทั้งบนโอ้ยถือ ซื้อบนซื้อล่าง91ก็ถือ91ก็ถือตอดก็ถูก ตอดก็ถือ
สองคือเป็น693
แม่ซื้อไว้แล้ว391น่ะ แม่นบ่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
91คือเสื้อ
โอ้ถือกันทั่วหน้า ถูกกันทั่วหน้า
เป็นหยัง
โอ้ยไปเบิ่งกันเบิ่งแม่นหยัง แม่นหยัง ปูมาบ่ ฮะ แม่นหยัง
บักข้าว
แม่นหยัง
เข้าแล้ว
แม่นหยังปูเข่าบ่ โอ้ย ปูเข่าบ่ ฮะใส่ใส่ใส่ ปูเข่าไผ
เข่าเพิ่นแล้วแล้วเร็วเร็วเร็ว
ใส่ โอ้ ใส่ใส่ ปูเข่าใส่ ฮะ ฮะ บ่ทาย เพิ่นบ่ให้ทายท่านผู้ชมปูล่องปูมาปูมา ปูมา โอ้ยใส่บางบินกันไปเบี้ยงบินกัน
693
ฮะ เอาเบิ่งดูเบิ่งดูมีจักบิน ปูลงท่านผู้ชมปูลงเพิ่นบ่ให้ทาย ปูลงปูไห้พุ่น ปูไห้ ปูไห้ ฮะ ฮะ เพิ่นเป็นร่างทรงปูเอาเบิ่งดูของตู้บิถึกวะเอามาเอามามา
บ่แม่นแล้วมัน
มามา ใจจดใจจ่อค่ะท่านผู้ชม ลุ้นรางวัลที่หนึ่งต่อไป ท้ายสามตัวเพิ่นตางลุ่น693เนาะค่ะท่านผู้ชม นั่นก็ลุดไป92ล่าง ข้างบนเพิ่นภาวนาให้93บ้านจุ่มศรีเนาะค่ะ บ้านจุ่มศรีอำเภอเพ็ญ มื้อนี้มาลุ้นพี่ เอา ลุ้นท่านผู้ชม ถ้าเบิ่งอาการเพิ่น ลุ้น สิได้เฮบ่ แล้วก็ถูกอยู่92ตัวใดตัวใด ตัวใด อะไรอะไร อะไร อะไร ตัวใดตัวใดตัวใด693ตัวใด ฮะ ฮะ 391ถือทั้งล่างทั้งบนโอ้ย ถือ ซื้อบนซื้อล่าง91ก็ถือ91ก็ถือตอดก็ถูก ตอดก็ถือ
สองคือเป็น693
แม่ซื้อไว้แล้ว391น่ะ แม่นบ่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
91คือเสื้อ
โอ้ถือกันทั่วหน้า
โอ้ยถือ
ถูกกันทั่วหน้า
เก้าหนึ่งอันจักโต
โอ้ยไปเบิ่งกันเบิ่งหยัง แม่นหยัง ปูมาบ่ ฮะ แม่นหยัง
บักข้าว
แม่นหยัง
เข้าแล้ว
แม่นหยังปูข่าวบ่ โอ้ย ปูข่าวบ่ ฮะใส่ ปูข่าวไผ
เข่าเพิ่นแล้ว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 
ใส่ โอ้ ใส่ ปูข่าวใส่ ฮะ ฮะ บ่ทาย เพิ่นบ่ให้ทายท่านผู้ชมปูล่องปูมาปูมา ปูมา โอ้ยใส่บางบินกันไปเบี้ยงบินกัน ฮะ เอาเบิ่งดูเบิ่งดูมีจักบิน ปูลงท่านผู้ชมปูลงเพิ่นบ่ให้ทาย ปูลงปูไห้คุณ ปูไห้ ปูไห้ ฮะ ฮะ เพิ่นเป็นร่างทรงปูเอาเบิ่งดูของตู้บิถึกวะเอามาเอามามา
บ่แม่นแล้วมัน
มามา
บังดูอันนี้โอ้วาสนาเด้
นี่ละนี่ละนี่ละบ้านอันนั้น
อ
มีตารางหลาย
บินน้ำแม่นั่นบ้านหนองหลวงมี
บ่
10 คูณ 10 1บนล่าง
ล่าง บ่ที่ตารางเนาะ
เพิ่นคูณอยู่ดิล่ะบ่แม่นบ่
บ่คุ้นอยู่บ่
จังว่า เพิ่นให้แม่บินแม่ไปเบิ่งบินแม่ไปยัง ของแม่ถูกโตด200
แต่ว่าได้ต้นได้แน่นอนล่ะเพราะว่าซื้อไว้แล้ว
โอ้ยบ่ถึงฮอดทุนหรอกแม่มั้ง คิดว่านี่ ได้เท่าใด
93 นี่ก็50,000แล้ว โอ้ยอันนี้ซื้อไว้รถทะเบียนไอ้193 20,000
ได้ 20,000 พัดซื้อบนนำบ่ได้ 40,000 ตกลงได้
มึงดู เลข3 ตัวพี่ดีก็ได้โตด 40,000
47,000 หมดแนวได้ 47,000เดือนจะกาวเด้
ที่เพื่อนฝันว่ารถ
แสนอยู่แสนอยู่
แสนได้ 100,000
ขึ้นเป็น 50ตัว
ว่า
นี่ดิ
ใส่ละ50 ตัว
50 50แล้วก็60 60แล้วก็70ก็บินอันนั้นเนาะ
อืม
50 60
ได้ แสนอยู่ดอก
อันนี้ 50แล้ว 199
ได้แสนไปทำไมอันนี้มันได้50แล้วเด้ อันนี้50ตัวเนาะ
อันนี้ซื้อไว้ตะโดดแล้ว
บ่ใส่ดูล่ะ
นี่ก็คือโต๊ดอีกนี่เด้โต๊ด300เท่าไหร่หั่น
โอ้
ลงทุนเป็นแสน
90คูณ90โอ้แสนกว่าเดือนสกาวได้แสนกว่า
ได้แสน โชคใหญ่
มาบักลามา
เพิ่นถูกโตด 200
ลงทุนเป็นแสน ถูกตัว400
โอ้400ลืม400อันนี้ได้หลายเป็นได ได้หลายเป็นได
อันยังบ่เห็นบินอยู่จ้าแต่ที่แน่ๆ
โอ้ยสิบ่พันคูณพันบ่ ฮะ
ได้โต๊ดอยู่200กับเลข
โอ้ย เจ้แดงเอา693พันคูณพันโอ้ย193เอา
ได้เลข
200หนึ่ง
ทั้งบนทั้งล่างได้15,000อยู่จ้า
ทั้งหมด
แต่เลขโต๊ดว่าท่านหูจัก
ตัวเงินบ่หรือว่าตัวอันได้รายได้
อันไล่ได้นี่15,000จ้าบนทั้งบนทั้งล่างบนหนึ่งหันเก้าหนึ่งกับ
โอ้ บ่ ถือคู่หน้าคู่ตา
จ้า
อ่ะ
ได้
โอ้ย ได้หลายเป็นใดได้หลายเป็นใดละ คนสวยได้หลายเป็นใด
โอ้ค่ะ
ได้โตดหลายเป็นใด
โอ้คุณแม่ขายังบ่ทันได้ร่วมค่ะหนูสับสน
โอ้ บ่ต่ำกว่าหลายแสนหลายล้าน
ขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่าหนูกับบ่รู้หนูกัน
บ่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
หมดก็ได้หมดก็ได้40,000กว่าโอ้ยมาได้แต่เจ๊แดงเจ๊แดงได้โตด 200ไปเอานัก693เนาะตั้งพันคูณพัน ถือเท่าไหร่ โอ้ยเจ๊แดงได้200คูณ200
เอา200คูณ200
โตดได้แต่โตด
โอ้200
ไป693พันคูณพัน
ได้20,000อยู่ดอก
ได้20,000ก็บ่ถึงทึนเดือนสกาวได้หลาย
จ้า บอก
กับหมดชาแนลก็ได้หลาย พักกันได้หลายปานใดนี่
ได้ อันบ่ให้รวมเบิดค่ะ แต่บินหนึ่งหันได้
เอาเข้า
จ้าแต่บินนั่นได้45,000ค่ะ
ค่ะว่าท่านในร่วมโอ้ถูกทั่วหน้าทั่วตา
จ้าบ่ทันได้รวม
แสนอยู่แสนอยู่
แส
แสนอยู่บ่อ้วนจ้ะ
เพราะ
นขึ้น
ว่าน้ำน้องเอนี่ยังบ่ทันได้เบิ่งนะเพราะว่าบินอยู่นำเขา
มันก็คูณพัน
โอ
1,050 บาท
้ได้หลายได้หลายท่านผู้ชม
จ้า
โอ้ยแต่แม่นปูเอ
ดีใจหลายอี้พ่อดีใจ
ยเนาะ ดีใจปู โอ้ยดีใจน้ำปู มองได้ถึงเขาก็ดีใจน้ำเนาะค่ะเนาะเสียใจกับคนที่ไม่ถูกดีใจกับคนที่ถูกเนาะเจ๊แดงเก่าตารางเก่าหนึ่งนั่นนะ เอาตาราง ได้กันหลายคู่หน้าคู่ตาเอ้าเฮาพากันเมียบัดนี้ หรือเพิ่นไปไส ไปเว้านำเพิ่น เอาท่านผู้ชม ได้อยู่จ้าได้อยู่ พอหอมปากหอมคอบ่ถึงทึน บ่ถึงทึนก็ใครอยู่ ดีใจน้ำผู้บันทึก เว้ยเว้ยเว้ยอย่าเล่นน้ำครับ อย่าเล่นน้ำครับ
เศร้าเก็บแอวที่แล้ว
ได้หลายเป็นไดค่ะได้หลายเป็นได
โอ้ยอันบ่ได้หลายดอกค่ะใจบ่ใหญ่คือเพิ่นซื้อก็บ่ซื้อหลาย
ถือโตดกันทั่วหน้าทั่วตาสรุปเนาะ
จ้าจ้า
เออ
น่าดิบัดนี้
โอ้ยถือกอยู่ผู้ใดกลับ 91ก็ได้หลาย
ไปซื้อตัวไปซื้อ 193 จ้าน่ะ
โอ้ยอัน
ถือก โอ้เจ๊แดงกับเดือนสกาวนี่ ถ้า91ล่างเนาะ โอ้โห
เอาไปยังมาเป็นดอกดวงเขาเรียกว่าดีแล้ว
เออ ก็ถือว่าดีแล้วได้ทึนได้ฮ้อนกันคู่คน
เปียเปียเปีย เพิ่นว่าจะทายปูไหลเพิ่นว่าจะทายปูไหล
ฮะใส่ละบ่ได้ทายปูเด้ล่ะ
บอเพิ่นว่าหันปูมาอย่าไปทายเพิ่นหนาไหลเสียบเสียบไปเพิ่นแน่เพิ่นบอกไว้
ใส่ละปู อยู่ใส่ปู
เพิ่นบอกไว้ไปบอกเพิ่นถามเพิ่น
บ่มีปู
บอถามเพิ่น
เออเออ
เสียบเสียบเพิ่นไว้แน่เพิ่นว่าน่ะ
ใส่ละปู บ่ได้
บอเพิ่นบอกไปฟังน้ำเพิ่น
เอ อ บ่ได้ทายดอก
เออ เออ
ก็ตาเศร้านี่นำเลยเองเองเองแห่ตะพุ่นมาเลย
เมื่อใดสิแห่เมื่อใดสิแห่
สามค่อยถวายจะได้
เมื่อใดสิแห่ค่ะบอกมา
เกินบ่าย3 โมง
อันละวันใดคะ
วันพุธค่ะตอนเช้าวันพุธ
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
มื้อนี้วันเสาร์ค่ะ
มื้อนี้วันเสาร์วันพุธเด้อค่ะท่านผู้ชม
พุธจะมา
วันพุธแห่ต้นเงินมา
โอเค
แม่นบ่
แม่น
ต้นไผต้นมันแม่นบ่
ครับตั้งแต่เช้า
วันพุธวันที่เท่าใดค่ะวันที่เท่าใด
บ่อยเกินบ่าย3 โมงแรง
ที่เท่าไหร่เหรอ
มื้อนี้มื้อนี้วันที่1
พุธที่5
ค่ะ
วันที่5แม่นบ่
ที่5
โอเควันที่5วันพุธเด้อค่ะท่านผู้ชม มาแห่
ที่5วันพุธเรามาเอาต้นเงินมาถวายนะครับ
ต้นเงินมาถวาย
เช้าถึงบ่าย3 โมงไม่เกินบ่าย3 โมง
เอามื้อนั้นเพิ่นสิให้อีกบ่ล่ะฮะ
โอ้ย
สิให้ในมื้อนั้นบ่
จ้าเพราะว่าให้เคลียร์ตรงนี้แล้วกัน
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้
บ่
วันนี้
อ๋ออ๋อคือเก่า มโหรสพบ่
น้ำเอา
คือเน้น
บ่าย 3
เน้นพินเสียงพิน
จ้าเอาเสียงพิณอย่างเดียวเนาะเฮาสิได้ถ่ายได้อย่าเอาเพลง
ครับ เน้นพิณ
ถ้าเพลงเราถ่ายทำ
เศร้าเศร้า
เราถ่ายทำไม่ได้เนาะ
เป็นหยังดอกกระซังดอก
เออ
ตะกี้ว่า
ความมวล
ตะกี้ว่ามีเสียงเพลง
เออความม่วนของเพิ่น
ก็บ่ได้ยาก
แม่น
แต่ว่าเพิ่นน่ะ
จ้ะ
เตรียมตัว
โอ้ยท่านผู้ชมมาเอาขอลากัน
ก่อน
เอากลับ
กันนึกว่า
บ่
693
เออโอ้ยนอนเฮ่ดีใจนะเพิ่นบ่นึกว่ามัน393เฮ้อโอ้แอดมินหมดได้40,000เดือนสกาวได้แสนกว่า เจ้ แดงได้เท่าใดได้ก็บ่ถึงทึนดีใจ
โอเคโอเคป่ะเฮา
เอากลับบ้านเฮาปะ
กลับเลยเลยบัญชี
เดินทางกลับ
เดี๋ยวจังว่ากัน
โอ้ยมาโลดมาโลดฮะ
โอนบัญชีต้องโอนบัญชีทางวัดกันเลยแล้วแต่เดี๋ยว
เอามาโลดสำหรับแฟนคลับเดือนเนาะมาโลดในกลุ่มน่ะ
สามตัวนึงแหม่ที่
ท่านผู้ชมโชคดี โชคดีร่ำรวยต่อไปในวันข้างหน้าเราจะนำเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูค่ะ